จังหวัดต่อไปจะเป็นที่ไหนนะ ชุมชนโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร
กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่นอินนวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร กรมการพัฒนาชุมชนจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวให้กับทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน โดยสามารถใช้เวลาได้กับที่นี่ 2 วัน 1 คืน
ออร์แกนิก มากๆนะครับ เผ็ดไข่จะต้องใหม่และสดเท่านั้นนะครับ
อ่า
ช่วยกันช่วยกัน
อ๋อ
เขาจะไม่พูดกัน
เขาจะไม่พูดราคากันหรอครับอ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่เที่ยวของที่นี่กันนะครับผม ซึ่งก็อยู่ตรงนี้ นี่เอง ตรงนี้ใช่ไหมครับ ศูนย์วัฒนธรรมตำบลโคกขาม พ่อพันท้ายนรสิงห์โอ้ พันท้ายนรสิงห์เหมือนหนังเลยอ่ะ พ่อพันท้ายนรสิงห์
เป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงมากเลยอ่ะ ตอนนี้พรหมลิขิตเนี่ยเขาถ่ายแล้วนะเขาถ่ายจะมีพรหมลิขิตก็ไปถ่ายทำอยู่ช่วงหนึ่งในคลองโคกขามเนี่ยแล้วเขาก็จะใช้โดรนยิงข้างบนน่ะว่าโดรนคดแค่ไหนใช้โดรนยิง
แล้วคดมาก
ชุมชนบ้านโคกขามเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จะเห็นได้จากชื่อของชุมชนที่ปรากฏอยู่ในนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ส่วนชื่อโคกขามนั้นตั้งขึ้นมาเพราะบริเวณนั้นมีต้นมะขามอยู่เป็นจำนวนมาก สถานที่สำคัญในชุมชนคือ วัดโคกขามที่ยังเก็บโบราณวัตถุที่เล่ากันว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของพันท้ายนรสิงห์มีเก็บไว้หลายอย่างเช่น ชิ้นส่วนของเรือพระที่นั่งเอกชัยและศาลเพียงตาของเดิมหลวงพ่อสำริดพระพุทธสิหิงค์อันเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสาคร
พันท้ายนรสิงห์เคยได้ยินครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคืออะไร
ก็คือทหารของพระเจ้าเสือองค์หนึ่งแหละ
ทหารของพระเจ้าเสือ
เป็นทหารคนสนิทก็คือล่องมาด้วยกันนั่นแหละเนี้ย
ก็คือเสียสละตัวเอง
เพราะท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก ยอมเสียชีวิตตัวเองไม่เสียเปรียบเสียศักดิ์ศรี
พอพูดเรื่องนี้แล้วขนลุก
ใช่
อะไรคือเพลงเห่อะครับ
คือเราจะเห่ประวัติของท่านนะเหมือนประวัติของท่านน่ะ และถ้าจะฟังก็จะร้องให้ฟังนิดหน่อยเนาะเฮ เฮ บางเหือ
เพราะมากเลยครับเพราะมากเลย
ค่ะก็คือประวัติของท่านก็มีคร่าวๆอย่างเงี้
ประวัติมาเลยอ่ะเรา
อ๋ออันนี้คือคร่าวๆเราอยู่ที่โบสถ์หลังใหม่นะครับซึ่งด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับผม
ยค่ะ ใช่
หนึ่งวัดมีที่เที่ยวเยอะมากทุกคนใครที่เป็นพุทธสามารถมาสักการะได้หลายๆจุดเลยนะครับ คือประเด็นคือที่เนี่ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์อะมันจะมีเยอะมากแล้วก็มีไกด์คอยนำเที่ยวนะครับผมจะบอกประวัติศาสตร์เรื่อยๆนะครับผมอันนี้คืออะไรนะครับ
แปลงผัก
แปลงผัก
ใช่
อ๋อ
กิจกรรมที่จะได้ทำแน่ๆก็คือ เยี่ยมชมโบสถ์พระพุทธสิหิงค์องค์ที่ 4 สักการะหลวงพ่อปู่วัดโคกขาม โคกของนาโมเดลบ้านโคกขาม เยี่ยมชมเจดีย์วัดโคกขามและอีกมากมาย
อย่างนี้แหละค่ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเลือกขนมตระกูลทองให้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ
เพราะว่าเราชุมชนบ้านโคกขามค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ซึ่งมีโบราณสถานคือโบสถ์เก่ากว่า 340 ปี จึงอยากอนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะโดยให้รุ่นหลังได้รู้การทำขนมไทยก็สามารถทานเล่นก็ได้เป็นของฝากก็ได้ไม่ได้แค่ใช้พิธีในวันสำคัญอย่างเดียวค่ะ
อืม แล้วก็ถ้าอยากจะได้อาหารสดนะครับผมแล้วก็มีแค่ที่นี่นะครับผมเราต้องมาตอนเช้าๆหน่อยนะครับผมมันจะเรียกว่าการเปียอาหารทะเลใช่ไหมครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ใกล้ทะเลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเราต้องมาตอนเช้าด้วยอะครับ
เพราะว่าเรือประมงหรือว่าที่เป็นวังกุ้งเขาจะมาขายตอนช่วงเช้า
ก็คือแบบว่าเราก็ไปเดินดู
ไปเดินดูว่าเราชอบไซส์ไหนกุ้งประเภทไหนกุ้งอะไรปลาอะไรแล้วก็ปูทะเลก็มันจะมีแบบ
อ๋อ เหมือนแบบ จับแล้วก็มา
ใช่
ขายเลยการเปียนี่คือเปียยังไงครับผม
ใช่ ถ้าเราอ่ะใช่ไหม
อ่ะสมมติว่าเป็นปูตัวนี้อ่ะ
เนี่ยเราต้องการปูตัวนี้เราเขาก็จะจดราคาให้เราว่าเท่าไหร่พอจด
อืม
ไม่อันตราย
ราคาให้เท่าไหร่เขาก็จะมีกระดาษให้เราแล้วเขาก็โดยการที่เขาจะไม่ได้พูดอะไรเขาจดใส่กระดาษถ้าเราชอบตัวนี้เราก็เขาจะยื่นกระดาษให้เราแล้วเราก็ไปคิดตังค์
เนี่ย
อ๋อเขาจะไม่พูดราคากันเหรอครับ
เขาจะไม่พูดกัน ใช่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
มันก็เลยเรียกว่าเป็นการเปีย อ๋อ และนี่คือเซตอาหารที่เราได้มานะครับผมอันนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่นะคะเป็นน้ำพริกเผากุ้งค่ะกุ้งแท้ๆเลยนะคะไม่มีสารกันเสียค่ะและนี้ค่ะเป็นแกงส้มใบชะครามปูค่ะก็จะเป็นปูทะเลนะคะแล้วก็ใส่กุ้งสดด้วยค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวที่จะมาในชุมชนก็จะได้ลงมือทำเองด้วยค่ะกับชุมชนค่ะ
อืม อ๋อ
และอันนี้นะคะยำชะครามกุ้งสดค่ะ
มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกับโจแปงที่ชุมชนโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร มาง่ายไม่ไกลมากจากกรุงเทพ อาหารอร่อย มาลองทำขนมตระกูลทอง ใครไม่เคยพลาดไม่ได้เลยนะ ที่สำคัญราคาดีมาก มาพาตัวเองออกจากความวุ่นวาย และช่วยส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีด้วยกันไปกับโจแป้งไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีมาก
และสำหรับใครที่สนใจจะมาท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถีบ้านโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร สามารถติดต่อผู้ใหญ่บ้านได้ที่เบอร์ข้างบนนี้เลยนะครับ และท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีได้ที่ YouTube นวัตวิถีและ Facebook OTOP นวัตวิถีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ไปตะลุย 10 ชุมชนกับโจแปงนะครับ อย่าลืมไปท่องเที่ยวตามชุมชน OTOP นวัตวิถีนะ ตอนนี้โจแปงขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย